เบิ่งพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ดากับหมานคือเก่าได้ผลกับหมู่ คุณยายเล่าหาเงิน หมู่หังได้ถุงถุงถุงใส่เห็ดดีดีพี่น้องเบิ่งเนี่ยเป็นถุง <laughs> ตะข่ายหน่อยเต็มเต็มกระต้านี่แล้วก็มาเต็มกระต้านี่ถุงนี่อีกพี่น้องของของหมู่อันนี้ของแม่ดา สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เขาป่าเห็ดกับหมู่พี่น้องจ๋ามวนกุบ สิได้บ่ หลายหลายคนก็ได้ คือเก่าพี่น้อง เก็บเห็ดมวนมวนน้ำแม่ดาเด้อจ้า พูนหมู่ พูน ดอกแรกแหกหมานมาแล้วจ้าพี่น้องจ้าเบิ่ง อือหือ โอ้ยขาสิเนาขาเปื่อย มึง ขาเปื่อยพี่น้องจ้าสิได้แต่ดอกคักๆดอกแรกแหกหมานสิได้แต่ดอก แหกหมานอีหลีได้แต่ดอกย่ายเอ้ยขาเละ <laughs> ขาขาไปเบิดแล้ว พี่น้องจ้าได้แต่ดอก พี่น้องจ้า แม่ดาสิเก็บนิ้วโป้มีดบาด มีดบาดมือแม่ดาพี่น้องจ้า เจ็บเลย เออเจ็บเจ็บ เจ็บมือปวด สงสัยเห็ดเผิ่งหวานจะเริ่มว่ายแล้วพี่น้องจะหายากแล้ว แม่ดาสิหาเอาเห็ดอัน คัดเอาดอกงามๆถ้าได้หลายๆเสียไปดองพี่น้องจ๋าดองแซ่บแซ่บ พี่น้อง มันแก่แล้วอันนี้โอ้ย เป็นล่าแล้วพี่น้องจ๋า นี่นี่น้อยๆน้อยๆตะเปาะตะแปะ นี่ น้อยๆจังสิล่ะพี่น้องนี่ดองแซ่บนี่ นี่ ตัวน้อยๆแบบนี้ดองแซ่บขนาดนี้ พี่น้องจ๋า ถ้าเก็บอ่อน พี่น้องเก็บเอาเห็ดเกาลัดก่อนไม่ได้เก็บนิ้วโป้งพี่น้องจ๋ามีดบาดมือ นี่ตะปุติปิยแมนเบิดพี่น้องจ๋า มีแต่ดอกงามๆอืม อืม เบิ่งพี่น้อง งามงาม ใส่แล้วบางหันเดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็นตุมุติมิอยู่นั่นมันเสียไปใส่เบิดโอ้ยเพีย มันกำลังโผล่ขึ้นมาพี่น้องจ๋าเบิ่งเห็นบ่นี่ ขาเพิ่นอยู่ข้างอยู่ใต้มอดนะ ขายังงาม เบิ่งพี่น้อง เห็ดบับกี้ออกแล้วบับกี้อร่อยที่สุดที่แม่ดาก็มากมากเลยนี่ เริ่มทาแล้วดอกเนี่ย มึงพี่น้องเก็บได้บักหลายหนึ่งหม่องเดียว อ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ กำลังโผล่ขึ้นจากมอดงามคักงามแน่นอ่อนเลยเบิ่ง เห็ดผึ้งเการัด อ้ายดีใจเห็ดบับกี้ออกแล้ว อุ้ยจังสี่แล้ว เก็บยากยากดิเพิ่น ชอบหัวรุด เห็ดบับกี้บ่ออกหลายปีแล้ว ตะกี้แม่ดาเก็บอุ้ยมีแต่ดอกงามๆพี่น้องจ้าเพิ่นสีดำ เบิ่งยากแน่ได้พี่น้องเบิ่งนี่จังซี่นี่โอ้ยนั่น พี่น้อง นึกว่าสิบ่เจอ ยังขึ้นอยู่เด้ออ่อนๆอ่อๆอืม พี่น้องจ้าแม่ดาเจ็บนิ้วโป้ง แม่ดานึกว่ามันบาดหน่อยๆแม่ดาตื่น มีดบาดมือเจ้าของบัดนี้ กด บีบไว้เลยพี่น้องย่านเห็นเลือดนะ ปิดตะเตอร์ปั๊บโลด บัดนี้สิปวดตุบตุบตุบแล้ว อืมเห็นบ่เนี่ย เลือดมันซึมออกมาได้พี่น้องเห็นบ่ได้ละนี่นี่ เลือดซึมออกมาพี่น้องเบิ่ง เจ็บ เห็ดเผิ่งหวานสิไหว้แล้วพี่น้องจ้าเบิ่ง ได้บ่เนี่ยคือเฒ่าแท้มันบ่เฒ่า อืมบ่เอาดอกพี่น้องจ้า ย่างไปย่างมาก็เจอแล้วพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ โอ้ยดอกน้องเอ้ยเจ็บนิ้วโป้ พี่น้อง เลือดไม่ได้ยังออกเสยอยู่พุ่นน่ะ เจ็บ เอาพุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้องจ้า โอ้ยแดด นี่ ดอกนี้งามพี่น้องเบิ่ง มองว่าเป็นตาเกิดก็เกิดดิพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ อืม อ่ะพี่น้องจ๋า เจอแล้ว อืม สองดอกติดกันพี่น้องจ้า โอ้ขางามแต่ละพี่น้อง ขาเพิ่นแน่นดีอยู่ ปาด ดอกนี้ออกแบบสง่าผ่าเผยค่ะแต่นั่นนี่เนาะ โอ้ย พุ่นนะ ปาดเถอะ งาม สะออนอยู่บ่เศร้าเก็บมือใดก็สะออนตาเห็ดพี่น้องจ้า ดอกนี้อ่อนแบบงามพี่น้องจ้างามคักงามแน่ ตัดเห็ดบ่ค่อยถนัดเลย เจ็บนิ้วโป้ โอ้ขางามพี่น้องจ๋าขาแน่นปักปักเลย บ่มีหม่องติเลยนี่เบิ่ง ปาดเถอะแล้วก็แน่นแน่นหนักมืออึงตึงเลยนี่ สุดยอด เห็ดเการัด พี่น้องจ๋าเบิ่ง ดอกใหญ่ดีคัก พุ่นน่ะ ขาก็งาม เบิ่งพี่น้อง เก็บมวนๆเลยเด้อเห็นเห็ดอันนี้มันมันงามคักปีนี้ มีแต่ขางามๆพี่น้องแล้วก็ดอกงามงาม พี่น้อง สองดอก ดอกยางงาม อืมดอกนี้พี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ เอาเป็นเห็ดซอสเห็ด เห็ดอันนี้ถ้าดอกมันที่แก่ซ้ำนี่ ดอกนี่ ขา มันน่ะ อุปุ ปาดพี่น้องมึง อือหือน่ะอีก ดอกงามงามยาย ปื๊ดเพิ่นน่ะขา ขาสูงขายาวอาดลาดเบิ่ง ปอดเถอะ พ่ออีแม่ พี่น้องจ้าเบิ่งแหน่ งามคักงามแน่บ่ อือ ย่างมาน้ำขางทางกับเจอขันสิเจอพี่น้องจ้าเบิ่งงามงามซ้ำหัวแบบนี้แต่คอยมักคักเลยเนาะยายเนาะ
มันแน่นพร้อมดิ
อือขามันแน่นดีน่ะ ถ้าหัวสีขาวๆบ่ค่อยแน่นเด้ นั่นน่ะนั่นน่ะ ออกทางเก่าเฮาดีกว่า ออกไปทางพุ่นย้ายมันทางพุ่น ตัดหาเห็ดแป๊บหนึ่ง มึงพี่น้องจ๋า ขางามงามดิเนี่ย <laughs> เอ้ย
เสียงเราน้ำหนาว
อืม
ไปนั่งถนนนะยาย
แม่นออกน้ำถนนไปเลยแล้วก็ลัดลงพุ่นบอกแล้ว อืมพี่น้อง นี่ ขาเห็ดขาเห็ดสะอ่อน หมู่บ้านบ่ได้มาเพราะว่า ข้าเฝ้ารับไอ้ตู้เย็นพี่น้องจ้าตู้เย็นพัง เอ้ย ดอกนี้ก็หังงามพี่น้องจ้า หายากอยู่แต่ก็เจออยู่พี่น้องเจอก็งามอยู่ โอ้ยหินนี่หยัง หินติดดินมาหยังกวก อุ้ย เคาะดินมันออกน้ำหอมพี่น้อง โอ้โอ้โอ้เจ็บมือ นี่พี่น้องจ้า ผึ้งเการัดแม่ดางามงาม เก็บเอากัน อันนี้บ่ โอ้งามคือกัน อืม เลือกเอาเลยค่ะคนที่บ้าน โอ้ยสะออนเฮ็ดอัน เการัดกระพองกัน เปิด เห็ดผึ่งแม่หมดสองดอกเลยนี่
ป้าต่างกระโดดกระเดอยู่
เออ ตั้งกระโดเกเดยังงามเลยยาย
อืมสวยสวย
อืม กระดอกกำลังอ่อๆเลยนี่
อืม
สองดอกติดกัน อือหือ เห็ดผึ้งแม่มดหรือเห็ดผึ้งไตไก่ กรุบกรุบ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแม่มด ดอกอ่อนๆพี่น้องจ้า ผึ้งแม่มดออกแล้วผึ้งหวานก็เริ่มจะว่ายคือว่าพี่น้องจ้า นี่พี่น้องจ้าเฮ็ดเอ เฮ็ดขาสมหน่อยนี่ อืมบ่เห็นออกโดนแล้วปีนี้ออกงามคักงามแน่มึง ป๊าดพี่น้องมึงดอกนี่ ผู้ใดมาเตะ เตะออกคนคือมัน อีเก่งอีกวางมึงพี่น้องเบิ่งโอ้ยล่ะ มึง พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า มังหันดอกอันนั้น เจ้าก่อนแม่งอีมันอีหยังตำขาตำหัวหลุดออก เบิ่งนี่ ตำหัวหลุดออกอยู่นี่ใกล้ๆกันเบิ่ง <laughs> ยังพี่น้องจ๋า หัวหลุดออกงามๆเลย ขากะงามหัวกะงาม สงสัยจะมีเห็น เก่งอีกวงหรือกระลอกกระแตมาส้นออกจากกัน ขาเพิ่น อือหือ ขายังแน่น ตัดขาเห็ดอยู่ยาย ได้สองดอกอยู่หมองเนี่ย สองดอกดอกยังงามเลยยาย ขาเพิ่นแน่นเป๊ะ ขาพุ่นน่ะ ดอกสีเน่าดอกเน่าบ่เอาดอก โอ้ย
หัวจะเจ้าหนามือเลย
นางจะหนามือแต่นางเอาเฮ็ดอันเผิงเกาลัด
โอ้ยยาย ข่อยอยากอยู่จะขาโมงแรงสักหน่อยจะมีรถหาโมงเนาะเฮา
โอ้ยผู้ลางคนอยากอยู่หาโมงแรงพี่น้องเอ
โอ้ ยมันมวน้เนาะ
ยเรามวนโพด
มันมวนได้เนี่ยยายจังสิต้องชอบ
บ่ได้ดอกคำสิไปเอาเวลาใส่ไปเฮ็ดเฮ็ด
จังหวะบ่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดบางหน้าก็ใส่โอ้ยดอกสองดอกคู่กันดอกหนึ่งเน่าแล้ว ดอกนี้ยังงามๆอยู่พุ่นน่ะ ไปเฮ็ดซอส พี่อีกดอกหนึ่งบักใหญ่พี่เพอเวอร์อยู่พี่ เอ้ยพี่นี่เฮ็ดเกาลัดอีหยังสมาเป็นใหญ่ไปงามคักแหน่แท้พี่น้องจ๋าเบิ่งขามันเนี่ยว่ามันเฮ็ดเผิงหวาน เนาะ ดอกนี่น่ารัก น่ารักมากๆ แตกจนจนเลยหุ่นพี่น้องจ้า สี่หาคนหกคน เบิ้งพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ดากับหมานคือเก่าได้ผลกับหมู่ คุณยายเล่าหาเงิน หมู่หังได้ถุงถุงถุงใส่เห็ดดีดีพี่น้องมึงเนี่ยเป็นถุง <laughs> ตะข่ายหน่อยเต็มเต็มกระต้านี่แล้วก็มาเต็มกระต้านี่ถุงนี่อีกพี่น้องของของหมู่อันนี้ของแม่ดา แม่ดาอันนี้เห็ดเพิงหวานล้วนๆอยู่ในนี่อันนี้ก็เป็นเห็ดเกาลัด กับเห็ดบับกี้ งามงามพี่น้องจ้าหมานคักหมานแหน่มื้อนี้หมานได้หมานดี เบิ้งพี่น้องจ้าสรุปผลงานวันนี้เห็ดเผิงก็สิหายากจักหน้อยแหละแต่ว่าก็มื้อนี้ก็ยังเจอกันอยู่ ก็ถือว่าหมานเติบอยู่พี่น้องจ้าเต็มกระตานี่หน่วยนี่ก็ เป็นเห็ดร่วม เห็ดบับกี้เห็ดเผิงเกาลัดกำลังออกเต็มเลยพี่น้องวันนี้ก็สิได้มาเก็บเห็ด เผิงเกาลัดกับเห็ดบับกี้ไปดอง หมานหมานคือเก่าจ้า คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไปแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกัน
Var det kun
อือฮึ ได้เลย นั่นไงในตะกร้อน่ะ เห็ดไอ้นั้นกำลังออกเห็ดบับกี้กับเห็ดเห็ดเอดำจะเหมาะฉันจะทำเปรี้ยวได้แล้วฉัน มันสตาร์ทออกแล้วจ้ะจะคิดว่าอาทิตย์นี้เต็มเลย เสร็จเรียบร้อยอาหารเย็นพี่น้องจ้าน้องไอ้ดามักคักมักแน่ก็พอพอทำงานข้างล่างบ่ทันเสร็จเดี๋ยวสิขึ้นมากิน จงไว้ถ้าพอญี่ปุ่นจานหนึ่ง ทอดเห็ดแบบ มือนี้แบบกรุบๆเลยพี่น้องมีแต่ดอกไอ้พอดีพอดีแม่ดาเอามานะ ได้มามือนี้ทอดเบิดเลยสองเออสองจานบักใหญ่พี่น้องจ้า มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องจ้าเห็ดสดๆแม่ดาคิดว่าเห็ดสิหายากแล้วล่ะพี่น้องเห็ดเผิงหวานแบบนี้ ปีนี้นะสำหรับป่าไก่บ้านนี่แต่ว่าป่าบ้านปู่จักสิเป็นยังไงก็สิไปจอบอยู่พี่น้องจ้า เพราะว่าเพิ่นบ่ทันออก กรุบกรุบแซ่บแซ่บพี่น้องแม่ดากับมัก
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะกิน
อ่ะดึงจานไปใกล้ๆลูก
เห็ดทอดครับ
เห็ดทอดกับจิ้มกับอะไรคะมาเอ้ยทำบอกค่ะ
<laughs> กับจิ้ม ชื่อยังไงที่ไทยอะ
มายองเนสเขาก็เรียกเหมือนกันนะ
พี่น้องมากินน้ำไม่ได้ด้วยครับ
กินดูชิมดูเป็นยังไง
อืม อืม
<laughs> เป็นยังไงลูกวันนี้สดสดกรุบกรุบ
อืม อร่อยกว่าตอนนั้น
อร่อย เพราะว่าวันนั้นเราเอาค้างคืนไว้ไง เพราะว่าเราไปบ้านคุณย่ามามันดึกแม่ก็เลยไม่อยากทำ
อือฮึ
แต่วันนี้สดมากเก็บมาถึงแม่ก็ทำให้กินเลยแซ่บคักบ่ลูกล่ะ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บมักคักบ่ลูกลูกมักคักมักแน่ที่พี่น้องปุ่นน่ะ
มากมาก
ชอบมาก
<laughs>
อืม
อืม